เมื่อตำรวจช่วยเหลือเธอไม่ได้ที่พึ่งสุดท้ายคือเธอจึงต้องออกมาขอร้องให้ประชาชนช่วยเหลือกันเองเมื่อเด็กผู้หญิงวัย สิบหก ปีทำธุรกิจซื้อขายเพชรและเติมเพชรเกม FreeFire โดยเธอโดนมิจฉาชีพโกงมีผู้เสียหายบนโลกออนไลน์มากมาย
ในเมื่อกฎหมายแม่งเอาผิดมันไม่ได้อะครับกฎหมายมันลำบากเหลือเกินมันยากเย็นเหลือเกินกับการที่จะเอาผิดคนร้าย
และผู้เสียหายเด็กผู้หญิงวัย สิบหก ปีรายดังกล่าวสูญเสียเงินมากกว่า แปดแสน บาทโดยเงินจำนวนนี้มีบางส่วนได้มาจากการกู้หนี้ยืมสินจนเธอต้องเป็นหนี้มากมายเพื่อมาทำธุรกิจแต่กลับถูกโกงหมดตัวจนเธอรู้สึกสิ้นหวังจนอยากฆ่าตัวตาย
อืม
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ ตันไปหมดเลย
เธอพยายามจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยังสอนอต่างๆถึงสามสอนอแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดนั้นปฏิเสธการแจ้งความกลับไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นจากความเสียหายที่เกิดขึ้นของเธอ
มันมีบางคนแม่งบอกว่าพี่แม่งไปทำไม่ได้ไม่สมควรทำถ้ากูไม่ทำอย่างนี้กูจะได้เงินคืนเหรอเพราะกูทำแบบนี้กูถึงได้คืนนี่ไงเพราะมันไม่คุยเพราะมันหนีกูเพราะมันบล็อกกูนี่ไงมันถึงต้องไปตามแบบนี้ไงมันไม่เข้าใจไอ้พวกนั้นมันไม่เข้าใจมันไม่ใช่ผู้เสียหาย
และวันนี้ทางเดียวที่เธอจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้นั่นคือการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆทุกๆคนบนโลกออนไลน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตามเรื่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการช่วยเธอจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีและนำเงินที่เสียไปกลับคืนสู่ผู้เสียหาย
ใครที่เห็นใจน้องเกดนะครับฝากไปเป็นกำลังใจให้พี่แก๊ซหน่อยนะครับนี่เพจของน้องเกดนะครับ Facebook เกษรายนตศาสตร์นะครับ
เราจะไม่ปล่อยให้มันลอยนวลและมีผู้เสียหายต้องถูกคนร้ายในดังกล่าวนี้โกงอีกมากมายและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
โอ้ยมันเหมื่อยมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แน่เด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยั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 งอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกด พี่อานนท์สวัสดีครับ
โอ๊ต สวัสดีครับต้องวิดีโอเลยเหรอ
ครับต้องวิดีโอเลยเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ sensitive นิดนึงครับอันนี้แนะนำนิดนึงครับอันนี้คือน้องเกดนะครับน้องเกดเป็นเด็กผู้หญิงที่ทำธุรกิจทางออนไลน์เกี่ยวกับการซื้อขายอะไรเกี่ยวกับเกมเนี่ยครับปรากฏว่าน้องเนี่ยก็ได้เป็นการทำธุรกิจกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยการซื้อขายกันผ่านออนไลน์โอนเงินไปให้หลายยอดรวมทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทครับปรากฏว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยคนที่ทำธุรกิจร่วมด้วยกับน้องเกดที่เรากำลังวิดีโอคอลกันอยู่ตรงนี้เนี่ยโกงน้องไป แปดแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทพร้อมกับปัญหาอีกจิปาถะที่ตามมารุมเร้าชีวิตน้องมากตอนนี้จะสังเกตว่าตอนนี้น้องเองก็แอบน้ำตาคลอคลอน้ำตาตาแดงอยู่เหมือนกันเออพี่ก็เข้าใจความรู้สึกอย่างอย่างที่พี่เห็นตรงนี้เลยครับผมก็สงสารน้องมากเงินแปดแสนนะพี่เด็กผู้หญิงคนนึงหามาแทบจะทั้งชีวิตนะครับยังไม่พอนะฮะตอนนี้ยังเจอกับมรสุมปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายดูเหมือนกฎหมายก็จะไม่ได้เอื้ออำนวยให้เธอสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเนี่ยก็เลยเนี่ยครับอยากจะพึ่งบารมีพี่อานนท์ช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนี้หน่อยเราจะช่วยเขายังไงดีเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายก็ดีเกี่ยวกับเรื่องทางออกตรงนี้ในการแก้ปัญหาที่จะเดินต่อเงี้ยครับคือณตอนนี้น้องพยายามที่จะไปแจ้งความอยู่หลายสถานีตำรวจเหมือนกันพยายามจะไปในหลายๆช่วงเวลาพยายามจะไปในหลายๆที่แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีที่ไหนที่รับแจ้งเรื่องแจ้งความกับน้องจนล่าสุดเลยล่าสุดเลยตรงนี้ก็มีอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมครับน้องเกด
หนูโอนไปก้อนตำรวจเขาก็ถามหนูว่าหนูโอนไปก้อนแรกใช่ไหมคะว่าแล้วเขาก็ถามว่าทำไมถึงโอนเพิ่มหนูก็บอกเขาไปแล้วตอนตอนแรกหนูก็บอกว่าแค่บอกว่าไม่ได้ขอแล้วตำรวจเขาก็ถามลึกลึกลึกขึ้นไปเรื่อยเขาหนูก็บอกว่าอ๋อตอนก้อนแรกค่ะมันก็มีได้ของมาบ้างหนูก็เลยต้องหนูก็เลยโอนไปหนูก็เลยโอนเพิ่มให้เขาอะค่ะแต่ถ้าหนูอะไม่ได้ของเลยอะค่ะ
เออเราก็ไม่โอนเหมือนกับว่าจริงๆคนร้ายเนี่ยอ่าสร้างความเชื่อใจให้เราหลังจากน้องเชื่อใจไว้ใจ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราซื้อซื้ออันนี้เราซื้อขายอะไร
ว่ามีการซื้อขายกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับมันเป็นเพชรครับเพชรก็คือเงินที่อยู่ในเกมที่จะเอามาซื้อของในเกมอีกทีหนึ่งนะครับพี่อานนท์ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับพี่พี่อานนท์เคยเล่นเกมอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ตอนตอนนี้ผมผมไม่เล่นแล้วครับ
ไอะอย่าง Ragnarok เนี่ยมูลค่าของเงินมันคือเซนีเขามีการซื้อขายเซนีกันเพื่อที่จะเอาเซนีเนี่ยไปซื้อ item ต่างๆในเกมได้ของน้องเนี่ยคือขายเพชรเพชรในเกม Free Fire มันคือสิ่งที่จะเอามาซื้อต่างๆนานาในเกมได้ครับ
แล้วกับคนคนเนี้ยครับเราเคยมีการซื้อขายกับเขานานหรือยัง
อืมไม่อะค่ะไม่ค่ะหนูพอหนูเห็นเขาโพสต์ใช่ไหมคะแบบว่าขายของหนูก็เลยทักเขาไปอะค่ะพอหนูทักเขาไปแล้วก็คุยกันค่ะหนูก็โอนเงินให้เขาเลย
แล้วแล้วหมายถึงว่าก็ก็มีการซื้อขายกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าตอนแรกๆช่วงแรกๆเนี่ยเขาไม่โกงช่วงแรกๆที่เขาไม่โกงเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนครับกว่าเราจะเชื่อใจเขา
แล้วเขาส่ง
ส่งพอหนูโอนไปวันแรกใช่ไหมคะก็ส่งเขาหนูก็ได้ของแล้วมันก็ได้ไวค่ะรอประมาณแบบว่าสองอย่างเงี้ยค่ะสองอะยังได้ค่ะพี่ยังยังได้มาแล้วมันเหมือนประมาณวันที่สิบเอ็ดนะคะวันที่สิบเอ็ดนะเริ่มไม่ได้แล้วค่ะ
ก็เลยถามว่าครั้งต้องถามก่อนว่ากี่ครั้งเนี่ยสมมติว่าเราทำการซื้อขายกันเรื่อยๆเนี่ยต่อต่อกันสิบครั้งอย่างเงี้ยแล้วเขาส่งแค่ครั้งเดียวแล้วต่อมาหายเลยอันเนี้ยอาจจะเป็นกลยุทธ์ได้แต่ถ้าเขาสมมติสิบครั้งเขาส่งประมาณห้าหกครั้งมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยจะออกไปทางแพ่งแต่ถ้าส่งครั้งเดียวแล้วหายเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นกลยุทธ์ให้เชื่อใจแล้วก็ต่อมาคือเจตนาโกงละ
พอหนู
อ่าอันนี้กี่ครั้งอะครับ
วันนึงหนูส่งให้เขาอะประมาณห้าสิบออเดอร์ก็คือหนึ่งออเดอร์เท่ากับลูกค้าหนึ่งคน
ห้าสิบคนห้าสิบออเดอร์
ก็คือ เขาไม่โกงเลยก็คือเรา
อ่าฮะอ่าในวันที่สี่ก็คือวันแรกที่ทำธุรกิจกันผ่านมาจนวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบหนึ่งอาทิตย์ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบเจ็ดวันเนี่ยเรามีการทำธุรกิจกันอยู่เรื่อยๆทุกๆวันแต่ละวันก็จะมียอดที่แตกต่างกันไปสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเพิ่งจะมาโกงในวันที่สิบเอ็ดครับวันที่แปดในการทำธุรกิจร่วมกันครับพี่อานนท์
ใช่ ก็อยากได้ ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่สี่ถึงสิบเนี่ยเราได้มาทุกวัน
ใช่ครับ
ใช่
พอมาถึงยอดที่สิบเอ็ดปุ๊บมันยอดยอดใหญ่ใช่ไหม
ก็คือเหมือนว่าหนูเหมือนหนูอะทยอยโอนให้เขาแบบเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอ้างว่าเพราะอะไรครับที่เขาไม่ส่งของให้
ตอนตอนนี้ตอนนี้เขาก็ไม่อ้างครับเขาก็หายเขาก็เงียบไปเลยครับไม่ให้คำตอบอะไรยังไงคือกูโกงแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอวันสุดท้ายใช่ไหมคะหนูอะมามีมีเจ้านึงที่จะมาซื้อของกับหนูใช่ไหมคะแล้วหนูถามเขาว่าเนี่ยจะมีคนมาซื้อนะหนูก็ให้เขาเลือกใช่ไหมคะว่าระหว่างให้อีกคนนึงมาส่งแทนหนูอะค่ะไม่ใช่หนูอะไม่ใช่เป็นหนูที่ส่งก็คือเหมือนหนูขายให้อีกคนนึงอะค่ะแต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่ายืนยันว่าจะคืนเงินก็เหมือนแบบว่าเขาพูดกลับไปกลับมาค่ะว่าจะให้เราส่งจะคืนเงินจะให้เราส่งจะคืนเงินประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสรุปแล้วแล้วล่าล่าสุดคือจะคืนเงินหรือว่าจะจะเอาของให้
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับ
ล่าสุดใช่ไหมคะเขาบอกจะคืนเงินค่ะ
ครับแล้วถึงจนถึงวันนี้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันนี้ครับทั้งหมดคือเจ็ดวันแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่เจ็ดยังไม่คืนเงินครับ
เราก็ ยังไม่คืน
คือจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าเวลาแจ้งตำรวจต้องให้ตำรวจรับเรื่องไปก่อนแล้วให้ตำรวจต้องทำการสอบสวนไม่ใช่ว่าซึ่งมันไม่ถูก
ใช่ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นครับผมก็รู้สึกอย่างนั้น
คือจริงๆตำรวจต้องรับแล้วก็ทำการสอบสวนสอบสวนแล้วก็ต้องต้องส่งฟ้องไปตามขั้นตอนนะครับแล้วค่อยไปว่ากันที่ศาล
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องเรียกต้องเรียกอ่าคนร้ายอะครับมาสอบสวนสอบสวนเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยการตัดสินของตำรวจรวมถึงข้อมูลของตัวคนร้ายจะเป็นยังไงก็ไปว่ากันตามคดีความในชั้นศาลถูกต้องไหมครับพี่อานนท์
ใช่ครับ
ผมก็เข้าใจแบบนี้ครับ
แล้วแบบว่าแล้วแบบนี้มันต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ถามว่านานไหมต้องขึ้นอยู่กับตำรวจนะครับว่าเขาจะเร่งรัดให้แค่ไหน
เร่งเออรีบรีบแบบจัดการคดีตรงนี้ให้ไหมก็อาจจะเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน
อันนี้เราแจ้งที่ไหนครับ
นนทบุรี
จังหวัด
นนทบุรีครับพี่อานนท์
แล้วเขาตอนนี้เขารับหรือยัง
ตอนนี้ตำรวจก็รับเป็นอะไรนะโทษที
วันว่าเหมือนเขาส่งเรื่องไปทางบ้านบ้านเขาอะค่ะส่งหมายค่ะส่งหมายให้เขาค่ะไม่
หมายเรียกเหรอ
ใช่ค่ะหมายเรียกค่ะว่า
อ่านั่นแสดงว่าตำรวจก็ต้องออกหมายเรียกมาสอบสวนแล้วก็
อ๋อหมายเรียกสืบพยานอ่าฮะหมายเรียกสืบพยาน
แล้วเขาตำรวจเขาก็บอกว่าถ้าเขาจะมาหรือไม่มาก็คืออีกเรื่องนึงค่ะเราก็ต้องจ้างทนาย
ไม่สิครับตามขั้นตอนของตำรวจออกหมายเรียกหมายแรกหมายแรกให้กำหนดเวลาตามวันนะถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายสองครับ
ใช่ อ่าออกหมายสอง
ถ้าออกหมายสองยังไม่มาต้องออกหมายจับแล้วครับทีนี้จะไม่เกี่ยวกับทนายเลยครับ
เออหมายสามเออก็เป็นหมายจับ หมายจับแปลว่าเราจับที่ไหนก็ได้ครับอย่างที่พี่แก๊ซเคยเล่าให้ฟังเราเจอเขาเราจับที่ไหนได้คือไปบุกมันยันบ้านอะไรเงี้ยอย่างที่บอกแค่รอเวลา
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ต้องคอยถามตำรวจนิดนึงว่าในระหว่างหมายหนึ่งหมายสองที่เขามาไม่มาเนี่ยระยะเวลาไม่ควรให้นานเกินอาจจะเดือนสองเดือนเนี่ยก็ต้องคอยตามดู
ตำรวจเออตามหน่อย เออแล้วทีนี้ตอนนี้จะยังไงดีอะครับพี่เนี่ยเราจะเราจะหาทางออกให้น้องยังไงดีนะตอนเนี้ยครับ
ก็นั่นแหละครับต้องใช้ตำรวจเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะมันหน้าที่โดยตรงคือหน้าที่ตำรวจไงเพราะว่าหนึ่งเขาเขามีหน้าที่อำนาจสอบสวนปุ๊บแล้วถ้าเขารับเรื่องเนี่ยเขาต้องทำเรื่องอายัดบัญชีให้ด้วยมันต้องอย่างนั้นก็เดี๋ยวให้เวลาสักประมาณสิ้นเดือนอ่ะน้องลองตามไปที่ตำรวจอีกทีหนึ่งอ่าแล้วก็ว่าถึงไหนอะไรยังไงสมมติถ้ามันยังไม่ได้คำตอบก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เข้าไปดูให้ก็ได้
เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้ว
ได้ค่ะ
ครับพี่อานนท์ยังไงยังไงรบกวนหน่อยนะครับพี่อานนท์
โอเค
ครับผมขอบคุณมากๆครับเบื้องต้นแปลว่าคือเราก็รอก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันเพิ่งไม่กี่วันเอง
ทางตำรวจเรื่อยๆ อ่าฮะก็อยู่ในช่วงที่เขาดำเนินการแล้วก็เอกสารที่ไปแจ้งความอะครับถ่ายแล้วก็เดี๋ยวส่งมาเข้ากลุ่มลองให้พี่อานนท์ช่วยดูให้ว่ามันเป็นยังไงเนาะอันนี้อันนี้เรื่องเรื่องของคดีความอ่ะอ่าจบไปก็รอดำเนินการถ้าเกิดว่าดูเอกสารแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้อาจจะต้องไปแจ้งความดำเนินเรื่องกันใหม่แต่ถ้าเกิดมันใช่เอกสารถูกต้องแล้วก็ต้องรอตำรวจเขาดำเนินการไปตามขั้นตอนตามกฎหมายเมื่อกี้ที่น้องเกดบอกว่าเขาออกหมายเรียกแล้วนั่นแปลว่าเอกสารถูกต้องก็อาจจะต้องรอเขาดำเนินการสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำด้วยก็คือต้องตามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้อ่าเลขหมายเลขเนี่ยตัวนี้เนี่ยไปถึงตรงไหนแล้วคดีเนี้ยไปถึงตรงไหนแล้วตามตามเขาหน่อยเขาจะได้ไม่ลืมเรื่องจะได้เร็วขึ้น
ใช่ อ่าใช่เราต้องตามว่า ออกหมายเรียกหรือยังหรือว่าออกแล้วเนี่ยนัดวันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเดือนนึงยังไม่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมาคุยกันใหม่ว่าตรงเนี้ยเราจะไปกันในทางทิศทางไหนยังไงดี
ค่ะ
โอเคครับทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมตรงนี้ที่ยังค้างคาใจอยู่
ค่ะ ตอนนี้ไม่น่าจะมีค่ะ
โอเคงั้นก็ตามนี้เนาะเออสงสารมากเลยอะเครียดเครียดมากเครียดมากตอนนี้ก็กลายเป็นหนี้เป็นสินเนาะอืมแล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องพัวพันอย่างอื่นด้วยนี่คืออะไรที่เขาบอกว่ามารุมมาตุ้มกันมีปัญหาคนอื่นอะไรยังไง
ก็คือเงินแปดแสนตรงเนี้ยค่ะก็คือเหมือนว่าเพื่อนหนูก็โอนเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเขาก็มาลงทุนกับหนูอีกทีนึงด้วยอะค่ะก็เหมือนของเพื่อนอะประมาณสี่แสนแล้วของหนูแสน
อืม อืม อืม
แล้วเพื่อนเขาก็แบบว่ามาโพสต์โจมตีหนูอะค่ะว่าเออทำไมหนูไม่ตอบหนูก็บอกไปแล้วว่าก็คือรอดำเนินคดีนะว่าจะเออจะเอายังไงอะไรยังไงเขาก็ไม่ฟังอะค่ะเขาก็แบบว่าจะให้หนูคืนเงินอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าก็มีก็มีการต่อกันเป็นเป็นหางว่าวเออมีการลงทุนร่วมกัน
เราก็ชี้แจงกับเพื่อนไปว่าตอนนี้เราแจ้งความอยู่
เขาก็ไม่เข้าใจไงฮะเขาอาจเขาก็จะมองว่าน้องเกดอะ
เพื่อน
อืม
โกงครับเหมือนเหมือนเราซื้อกับคนเนี้ยครับเราทำธุรกิจกับคนนี้เราไม่รู้ว่าคนเนี้ยไปทำอะไรต่อครับแต่สุดท้ายคือยูเอาเงินไอไปไม่หนำซ้ำนะไอคนที่น้องเกดทำธุรกิจด้วยสี่แสนนะเขาไม่สิทธิ์ฟ้องน้องเกดด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับพี่อานนท์
อืม ใช่ใช่
เออน้องเกดคือเขาคือผู้เสียหายนะน้องเกดอะใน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 รูปคดีตรงเนี้ยน้องเกดคือคนร้ายนะ
ค่ะ
ใช่อาจจะโดนได้เราก็ต้องไปต่อสู้เอา
เออในมุมของเขามันเป็นอย่างนั้นจริงๆน้องเกดก็ต้องเข้าใจเออถ้าเราอธิบายแล้วเขาเข้าใจเขารับฟังเขาเห็นใจเราก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจน้องเกดก็ต้องทำใจเลยว่าเรื่องนี้มันก็เป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เออความซวยมันตกที่เราจริงๆเพราะเราคือคนกลางคนกลางต้องรับผิดชอบเอออะอย่างนั้นมีอะไรอีกไหมตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้เนาะโอเคครับพี่อานนท์ผมขอบคุณพี่อานนท์มากๆนะครับที่มาช่วยเหลือน้องเนาะ
ขอบคุณ
ยินดีมากเลยครับยินดีครับ
ครับผมขอบคุณพี่อานนท์มากๆอีกครั้งหนึ่งครับก็โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับพี่อานนท์ครับ
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่อานนท์ครับโอ้โหตอนนี้มรสุมว่ะพี่เอ็ดว่า
อืมตอนนี้หนูทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหทำไงดีวะเอาจริงๆนะถ้าจะให้เรื่องเนี้ยง่ายโอ้โหไม่ได้ว่ะเกียรจะเอาเงินคืนเข้าไปสี่แสนบาทโดยที่เกียรจะแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวทั้งหมดแปดแสนบาทคนเดียวเป็นก้อนเป็นเม็ดเต็มๆแล้วก็ไปดำเนินเรื่องคดีความจริงๆซึ่งโอกาสที่จะได้คืนกับอีคนร้ายเนี่ยมีแต่น้อยและโอกาสที่จะได้คืนทั้งหมดเนี่ยก็น้อยไปอีกนะครับคือถ้าได้คืนเนี่ยก็ต้องมาลุ้นต่ออีกว่าจะได้คืนเต็มจำนวนแปดแสนบาทน้องเกดตามกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบที่พี่แกอธิบายทันไหมตามตามทันใช่ไหมเออมันเป็นแบบนี้จริงๆซึ่งสิ่งสำคัญเลยอย่างที่บอกไปอ่ะต้องไปอายัดบัญชีมันไว้ก่อนเว้ยในเมื่อกฎหมายแม่งเอาผิดมันไม่ได้อะครับกฎหมายมันลำบากเหลือเกินมันยากเย็นเหลือเกินกับการที่จะเอาผิดคนร้ายกับการที่ผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งผู้เสียหายคนหนึ่งจะทวงความยุติธรรมจากการที่ตัวเองอ่ะถูกคนคนหนึ่งโกงไปมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนี่ไงมันถึงได้มีการยิงกันตายนี่ไงครับมันถึงได้มีการที่ผู้เสียหายแม่งคับแค้นใจไม่ไหวจะเคลียร์หาทางออกไม่ได้ไปยิงกันตายแม่งเลยโกรธมันมากถึงได้มีการไปเนี่ยทำร้ายร่างกายตีกันบุกถึงบ้านนี่ไงในเมื่อมันเป็นแบบนี้จะให้กูทำยังไงวะนึกออกปะ
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าหนักเลยตอนแรกหนูก็คิดว่าเออ <chuckles> ตอนแรกเพื่อนหนูก็ยังไม่อะไรใช่ไหมคะ อา ตอนแรกหนูก็ว่า อืม ว่าจะ stream แต่แบบว่าพอ
มันไม่มีกระจิตกระใจไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร
พอมา กลัวแบบว่าถ้า stream ไปแล้วเขาก็แบบมาโจมตีเราอีกแบบนะ
มาปั่นใช่ไหมอืม
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ ตันไปหมดเลย
เออเข้าใจแล้วที่บ้านว่าไงอ่ะมีทางออกปะอธิบายปรึกษาที่บ้านว่าไง
ที่บ้านเขาก็บอกว่า เออ ก็ให้รอ กฎหมายอะค่ะ
นี่แหละพวกเคี้ยเนี้ยมันอย่างที่พี่บอกอะไม่งั้นพี่ไม่ไปบุกถึงบ้านหรอกมันมีบางคนแม่งบอกว่าพี่แม่งไปทำไม่ได้ไม่สมควรทำถ้ากูไม่ทำอย่างนี้กูจะได้เงินคืนเหรอเพราะกูทำแบบนี้กูถึงได้คืนนี่ไงเพราะมันไม่คุยเพราะมันหนีกูเพราะมันบล็อกกูนี่ไงมันถึงต้องไปตามแบบนี้ไงมันไม่เข้าใจไอ้พวกนั้นมันไม่เข้าใจมันไม่ใช่ผู้เสียหายมันไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องมาโดนแบบน้องเกดอะเข้าใจปะมึงก็พูดได้อะเพราะกฎหมายแม่งมันไม่ได้เอื้อต่อการที่เราจะไปแจ้งจับไอ้พวกส้นตีนเนี้ยน้องเกดเข้าใจหรือยังว่าทำไมพี่ถึงทำอย่างนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะกฎหมายมันช้าเหลือเกินมันช้าเหลือเกิน
แล้วก็ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านไปสักทีเรื่องนี้
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เข้มแข็งหนักอยู่หนักอยู่เรื่องนี้หนักอยู่หนักมากๆสำหรับคนคนหนึ่งสำหรับทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เรื่องนี้หนักเรื่องนี้หนักแต่ว่าตราบใดก็ตามที่เราเข้มแข็งตราบใดก็ตามที่เราไม่ยอมแพ้ไม่ว่าปัญหามันจะเลวร้ายมันจะหนักมันจะแย่ขนาดไหนเราจะผ่านมันไปได้ค่อยๆคิดบางอย่างมันมันหนักเกินไม่ไหวแบกไม่ไหวเกินกำลังเราก็วางลงก่อนแบกเฉพาะอันที่ไหวแล้วก็แก้เฉพาะอันที่แก้ได้อันไหนแก้ไม่ได้ไปหมกมุ่นกับมันไปคิดกับมันเยอะๆมากๆก็มันแก้ไม่ได้อืมมันก็คือแก้ไม่ได้ก็ต้องรอเวลาเออเข้มแข็งเข้มแข็งแล้วเพจอะไรไหนดูดิขอดูเพจเราที่เราซื้อขายอยู่เดี๋ยวพี่แกช่วยนี่มาตรงนี้มา
เพจเฟซ อ๋อ เฟซหนูเองค่ะ
อ๋อซื้อขายใน Facebook เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูก็มีเพจค่ะ แต่เพจหนูอะตอนแรกว่าเป็น stream แล้วหนู stream ได้ สอง วัน แต่ผ่าน แต่นานแล้วค่ะ stream ได้ สอง วันหนูก็เลย stream แบบว่าห่วงเรื่องเงินตรงที่แบบว่าเติมเกมค่ะ หนูก็เลยเลิก stream ไป แต่หนู ความคิดหนูอะค่ะ หนูไม่อยากทำตรงนี้แล้วอะค่ะ แบบว่า
มันหมดกำลังใจมันท้อ
อยากทำเนี่ย อยากทำตรงอื่นมากกว่าที่จะทำตรงนี้อะค่ะ
อืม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 อ่ะไม่เป็นไรทุกๆคนครับใครก็ตามที่ได้ดูเนาะนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นจริงๆในในโลกของเราในประเทศไทยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกฎหมายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายคนหนึ่งใครที่เห็นใจน้องเกดนะครับฝากไปเป็นกำลังใจให้พี่แก๊ซหน่อยนะครับนี่เพจของน้องเกดนะครับ Facebook เกษรายนตศาสตร์นะครับก็ใครที่จะเติมเพชรเนาะใครที่จะเติมเกมนะครับก็ฝากช่วยอุดหนุนเพราะว่าตอนนี้น้องเกดคือได้รับความเดือดร้อนมากแล้วก็แย่มากๆอย่างที่พวกเราได้ฟังเรื่องราวของน้องกันนะครับใครที่เห็นใจน้องใครที่อยากเติมเกมจะมากจะน้อยก็แนะนำร้านน้องเกดนะครับไปช่วยกันอุดหนุนเนาะจะได้ทำให้สิ่งที่มันแย่นะตอนนี้อย่างน้อยก็ยังมี เพื่อนๆในสังคมเกมด้วยกันช่วยกันถ้าตำรวจเขาช่วยน้องเกดไม่ได้ถ้ากฎหมายช่วยน้องเกดไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถเอาผิดคนร้ายได้อย่างน้อยเราสังคมเรายังช่วยเหลือกันได้นะครับไม่แน่นะคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไปช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยน้องเกดเขาอาจจะเคลียร์ตรงนี้ปัญหาทั้งหมดอาจจะเบาลงได้อะยังไงเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับพี่แก๊ซคงช่วยเหลือได้เท่านี้เนาะน้องเกดเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับยังไงอย่ายอมแพ้ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปาะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเลย
โอเค love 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 น้องน้อง love love เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณครับป้าเดี๋ยวเราดูกันต่อไปสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ฮ่านี่แหละครับทุกคนคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในประเทศของเราครับทุกคนมันก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปสิ่งที่เราทำได้ก็คงเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือกันครับทุกคนครับใครที่เห็นใจใครที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ฝากทุกคนช่วยกันแชร์แล้วก็ฝากช่วยน้องเกดด้วยนะครับผมเห็นใจน้องจริงๆไม่ได้คิดว่ายอดวิวตัวเองจะเยอะไม่ว่าคิดว่าจะมีผู้ติดตามหวังภาวนาให้น้องเกดรอดพ้นจากปัญหาตรงนี้หวังภาวนาให้น้องเกดเขาหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ได้พี่แก๊ซก็ดีใจก็ชื่นใจขอร้องจริงๆนะครับทุกคนช่วยกันนะฮะใครจะเติมเกมไปช่วยอุดหนุนเขาหน่อยแล้วกันเนาะขอบคุณมากๆครับทุกคนครับผมสวัสดีครับฮ่าอีหานี่เดี๋ยวมึงเจอกูอีสัตว์อีหาคนร้ายอีแตมอีส้นตีนมึงถ้ามึงกูจับมึงได้นะอีเวนมึงเจอกูแน่หนึ่งปีสองปีสามปีกูจะเอามึงเข้าคุกให้ได้อีสัตว์
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มบิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปรับปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X ทู น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊ซทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจ GAZ X ทู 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 แล้วเจอกันนะครับ